ในเส้นทางที่ฟีโลจาเข้ามา เขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์อสูรงูยักษ์ธาตุไฟ ซึ่งเลเวลของมันสูงถึง 55 แล้วธาตุของมันยังได้เปรียบธาตุดินของเขาอีกด้วย ฟีโลจาที่เรียกกำแพงธาตุดินออกมาต้านไฟของงูยักษ์ได้ไม่นาน โล่ดินของเขาก็แตกออก พร้อมกับร่างที่ถูกแรงอัดปะทะจนไปชนกับผนังถ้ำและทันทีที่งูยักษ์เห็นเหยื่อของมันหมดสภาพแล้ว มันก็ได้อ้าปากที่ใหญ่กว่าตัวคน พร้อมเขี้ยวแหลม เตรียมกินอาหารตรงหน้า แต่ก่อนที่ปากมันจะพุ่งไปถึงเหยื่อ เจ้างูยักษ์ก็ได้ถูกดาบเล่มหนึ่งฟาดเข้าที่หัวจนมันกระเด็นออกไป และแล้วเฉินจื้อเลี่ยวและบลอสก็ได้มาถึงทันเวลา ฟีโลจาที่เห็นเฉินจื้อเลี่ยวสามารถโต้กลับงูยักษ์ได้ก็ลอบตื่นตระหนกในความแข็งแกร่ง บลอสที่เห็นฟีโลจากองอยู่ที่พื้นก็ได้รีบเข้าไปช่วยพยุงและบอกว่าทางพวกเขาทั้งสองเป็นเพียงกับดัก เหลือแต่ทางนี้ที่น่าจะเป็นทางสู่ห้องบอสที่แท้จริง ฟีโลจาได้รีบประเมินสถานการณ์และบอกว่าหากตัวที่เฝ้าหน้าห้องยังแข็งแกร่งขนาดนี้ บอสของ dungeon นี้คงสามารถฆ่าเขาได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ซึ่งคำดังกล่าวก็ได้สร้างความหวาดหวั่นให้กับบลอสเป็นอย่างมาก เฉินจื้อเลียวรีบบอกว่าความกลัวในขณะต่อสู้มีแต่จะทำให้พวกเราตายไวขึ้น ในตอนนั้นเองที่งูยักษ์หายมึนงงและมองหาตัวพวกที่ลอบทำร้ายมันด้วยความโกรธ บลอสได้ฟังคำพูดของเฉินจือเลี่ยวก็ได้ปลุกความมั่นใจ เขาได้เรียกใช้เวทธาตุไฟห่อหุ้มร่างกายแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีล่องูยักษ์เอาไว้ ฟีโลจาที่ฝืนสะกดกลั้นอาการบาดเจ็บ ก็ได้เรียกมือดินขนาดใหญ่ออกมาล็อกตัวของงูยักษ์เพื่อสร้างโอกาสให้คนที่มี damage มากที่สุดในทีม เมื่อเฉินจือเลี่ยวเห็นจังหวะมาถึง เขาก็ได้กระโดดถีบตัวขึ้นไปที่หัวของงู พร้อมกับปักดาบโอซิลลงมาอย่างสุดแรง แต่เขาก็ไม่สามารถแทงดาบทะลุเกล็ดของงูนรกได้ เฉินจือเลี่ยวไม่ได้ตื่นตระหนก เขากระหน่ำแทงลงไปตรงรอยแตกบนเกล็ดที่หัวของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดก็สามารถแทงทะลุเกล็ดลงไปที่หัวและปลิดชีพอสูรร้ายลงได้ ท่านสังหารบอสลับ ได้รับไอเทมถุงมือเพลิงนรก เพิ่มความแข็งแกร่ง 15 เพิ่มพลังป้องกัน 15 เพิ่มพลังเวท 10 เฉินจื้อเลี่ยวก็ไม่รอช้า เขาได้ทำการสวมใส่ไอเทมถุงมือเพลิงนรกทันที บลอสที่มองมากลับเห็นเพียงเฉินจื้อเลี่ยวทำท่าทางโบกไม้โบกมือที่อากาศแต่ไม่เห็นไอเทมจากระบบ ที่ทำให้เขาแปลกใจไม่ใช่ท่าทางแปลกๆของเฉินจื้อเลี่ยว แต่เป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้ตอนเจอกันนอกถ้ำความแข็งแกร่งของพวกเขายังพอๆกันอยู่ แต่ตอนนี้ความสามารถของเฉินจื้อเลี่ยวเหมือนพัฒนาขึ้นอย่างกับเป็นคนละคน ตอนนั้นเองที่ทั้ง3คนสัมผัสได้ว่ามีใครกำลังแอบซุ่มดูอยู่ นั่นก็คือเจ้าลาชิตเลอร์ออกกระจอกที่แอบหนีไปตอนทั้ง3คนเข้า dungeon นั่นเอง และแล้วมันก็ได้ถูกบังคับให้นำทางเข้าสู่ห้องบอสอีกครั้ง ตัดไปที่กระท่อมไม้บ้านพักของปู่อูเบลกับแซลลี่ โบบันที่ได้ข่าวว่าปู่กำลังจะสร้างทีมเพื่อหาทางฝ่าไปจากลาโทนายาก็ได้เดินทางมาพบและเอ่ยปากขอเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วย เขาได้บอกว่านี่เป็นโอกาสที่อาจจะทำให้พบกับสัตว์อสูรที่ฆ่าครอบครัวของเขาได้ โบบันได้ถามว่าเมื่อเรื่องดำเนินมาถึงตรงนี้ ครั้งนี้ปู่จะไม่ห้ามเขาแล้วใช่หรือไม่ กลับมาทางด้านเฉินจือเลี่ยวและพวก ทันทีที่ประตูห้องบอสเปิด ระบบก็ร้องเตือนทันที ตรวจพบบอสของ dungeon เนื่องจากผู้เล่นมีระดับแตกต่างมากเกินไป โอกาสมีชีวิตรอดต่ำกว่า 10% เมื่อเห็นว่ามีโอกาสตายมากกว่ารอด เฉินจือเลี่ยวก็ได้บอกให้บลอสและฟีโลจาแยกไปช่วยเพื่อนในกลุ่มที่ถูกจับมา ส่วนตัวเขาขอเข้าไปบุกเดี่ยวกับบอสเอง แต่ทั้งสองคนก็ได้รีบบอกว่า หากว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เฉินจือเลี่ยวช่วยไว้ก็คงตายไปแล้ว ดังนั้นพวกเขาไม่คิดที่จะทิ้งเพื่อนร่วมรบเพื่อเอาตัวรอดอย่างแน่นอน ว่าแล้วบลอสก็ได้เดินขึ้นไปอยู่ด้านข้างของเฉินจือเลี่ยว และทั้งหมดก็ได้เดินเข้าประตูไปพร้อมกัน ทันใดนั้นประตูหินที่พวกเฉินจือเลี่ยวเพิ่งผ่านเข้ามาก็ได้ปิดลง ฟีโลจาได้ตกเป็นเป้าหมายแรกของการโจมตี ร่างของเขาถูกช็อตด้วยพลังเวทธาตุสายฟ้าสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องจนกระอักเลือดออกมา ราชาแห่งถ้ำสัตว์ร้าย ฟินเนีย เลเวล 85 ได้ปรากฏตัวขึ้น เฉินจือเลี่ยวที่เห็นร่างของฟินเนียปรากฏกายนั่งอยู่บนบัลลังก์หิน ก็ได้ถีบตัวพุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว เขาเงื้อดาบโอซิลขึ้นและฟาดใส่หัวของราชาสัตว์ร้ายอย่างแรง ก่อนที่ดาบจะปะทะถูกร่างของฟินเนียก็ได้ปรากฏโล่พลังเวททรงกลมล้อมรอบบัลลังก์หิน สกัดกั้นการโจมตีของเฉินจือเลี่ยวเอาไว้ได้ แม้แรงดาบไม่อาจฝ่าโล่เวทมนต์ไปได้ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ฟินเนียเสียสมาธิจนคลายการโจมตีฟีโลจาลง ฟีโลจาได้ฝืนอาการบาดเจ็บลุกขึ้นมาเรียกเวทธาตุดิน สร้างดาบยักษ์พุ่งเข้าโจมตีฟินเนีย บลอสที่เห็นแบบนั้นก็ได้รีบพุ่งตัวขึ้นไปยืนบนดาบยักษ์ และขณะที่ดาบกำลังจะปะทะเข้ากับบาเลีย บลอสก็ได้ถีบตัวสูงขึ้น เรียกเวทไฟห่อหุ้มที่ขาทั้งสองข้าง พร้อมกับทิ้งตัวพุ่งลงมา เพื่อโจมตีสอดประสานหวังจะทำลายบาเลียให้แตก ทางด้านเฉินจือเลี่ยว แม้จะไม่สามารถโจมตีสอดประสานได้เหมือนอย่างคู่หูของบลอสและฟีโลจา แต่เมื่อเห็นจังหวะโจมตีของทั้งคู่ เขาก็ได้พุ่งเข้าฟันใส่บาเลียของฟินเนียทางด้านข้างอีกแรงหนึ่ง ฟินเนียที่เห็นพวกมนุษย์โจมตีเข้ามาทุกทางแบบนั้น มันกลับแสยะยิ้มขึ้นมาพร้อมกับกางมือออก ทันใดนั้น บาเลียเวทก็ได้แตกออกด้วยความตั้งใจของมันเอง พร้อมๆกับแรงระเบิดที่ผลักให้พวกเฉินจือเลี่ยวทั้งสามกระเด็นออกไป ทันทีที่ฟินเนียยืนขึ้น มันก็ได้หายตัวไปจากสายตาของทั้งสามคน และเมื่อมันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ฟินเนียก็ได้ไปโผล่อยู่ที่ด้านหน้าของบลอสแล้ว มันได้ปล่อยหมัดอัดเข้ากลางลำตัวจนบลอสกระอักเลือดออกมา ด้วยปฏิกิริยาของอาชีพนักสู้ เขาได้หุ้มมือด้วยเปลวไฟและพุ่งหมัดเพลิงสวนกลับไป ฟินเนียจับเข้าที่ข้อมือของบลอสโดยไม่สนใจเปลวเพลิงที่หุ้มอยู่ ทันใดนั้น มันก็ได้บิดมือของเขาจนกระดูกเส้นเอ็นแหลกละเอียด บลอสได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่เขาก็ยังกัดฟันหุ้มเวทไฟที่ขาและกระโดดเตะสวนขึ้นมา ฟินเนียเห็นแบบนั้นมันก็ได้เอาหน้าผากโขกลงมาอย่างป่าเถื่อน กระแทกเข้าไปที่หน้าแข้งของบลอสจนกระดูกหักเป็นสองท่อน เหตุการณ์ตั้งแต่ฟินเนียหายตัวไปและได้เข้าโจมตีบลอสเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่มีใครตั้งตัวทัน ในตอนนั้นเองที่เฉินจือเลี่ยวกับฟีโลจาได้รีบเข้ามาให้การช่วยเหลือ เฉินจือเลี่ยวที่มาถึงก่อนได้พุ่งเข้าปะทะกับฟินเนียจนทำให้มันกระเด็นล่าถอยออกไป เฉินจือเลี่ยวบอกให้ฟีโลจาช่วยดูแลบลอส ส่วนตัวเขาเองก็ได้ตั้งสมาธิ สายตาจับจ้องไปที่ฟินเนีย ทันใดนั้น ราชาสัตว์อสูรก็ได้เรียกใช้ skill เดียวกับที่โจมตีบลอส มันได้หายตัวไปจากสายตาของทุกคนอีกครั้ง ฟินเนียได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลันทางด้านขวาของเฉินจือเลี่ยว พร้อมกับปล่อยหมัดขวาพุ่งตรงเข้าใส่อย่างรวดเร็ว และเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเฉินจือเลี่ยวใช้มือข้างที่สวมไอเทมถุงมือเพลิงนรกรับการโจมตีของฟินเนียเอาไว้ได้ ฟินเนียเริ่มรู้สึกตื่นเต้นที่มนุษย์สามารถรับการโจมตีทางกายภาพของมันได้ และแล้วมันก็เรียกใช้เวทสายฟ้าเพื่อโจมตีระยะไกลแทน เฉินจือเลี่ยวเห็นแบบนั้นเขาก็ได้กำดาบพุ่งเข้าโจมตีระยะประชิด เขาได้เรียกใช้ skill ของอาชีพนักบวชที่เพิ่งได้รับมาตอนกำจัดพวกผีดิบกู การฟาดฟันแห่งทวยเทพ การฟาดฟันแห่งทวยเทพ โจมตีศัตรูในรัศมี 5 เมตร และเพิ่มความรุนแรงในการโจมตี 60% ระยะ cooldown 4 นาที skill ฟาดฟันของเฉินจือเลี่ยวได้ทำให้ชุดเกราะของฟินเนียแตกกระจาย และแรงกระแทกก็ได้ทำให้ร่างของมันกระเด็นฝังเข้าไปในผนังถ้ำ แต่แล้วฟินเนียที่เปลือยท่อนบนก็ได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับออร่าที่พวยพุ่งออกมาอย่างรุนแรง มันได้บ้วนเศษเลือดออกมาเพียงเล็กน้อย แต่ร่างกายของมันปราศจากบาดแผลใดๆทั้งสิ้น ขณะที่พวกเฉินจือเลี่ยวทั้งสามกำลังตกตะลึง ตอนนั้นเองที่ฟินเนียได้วาดมือมาทางเฉินจือเลี่ยว และแล้วกลุ่มก้อนพลังเวทสายฟ้าในรูปลักษณ์ของฝูงหมาป่าก็ได้พุ่งทะยานใส่เฉินจือเลี่ยวอย่างบ้าคลั่ง เขาทำได้เพียงฝืนยกดาบโอซิลต้านรับอย่างทื่อด้านเท่านั้น และในตอนที่เฉินจือเลี่ยวกำลังต้านรับพลังเวทอยู่นั่นเอง ฟินเนียก็ได้เรียกอาวุธที่มีรูปร่างเป็นไม้เท้าที่ทำจากกะโหลกของอสูรยักษ์ออกมา มันได้หายตัวไปปรากฏที่ด้านหลังของเฉินจือเลี่ยวและฟาดลงมาอย่างหนักหน่วง แม้เฉินจือเลี่ยวจะเห็นแบบนั้น แต่เขาที่กำลังป้องกันเวทสายฟ้าทางด้านหน้าอยู่ก็จนปัญญาไม่อาจจะทำอะไรได้ เขาได้ถูกไม้เท้ากระดูกยักษ์ปะทะเข้าใส่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เฉินจือเลี่ยวได้พยายามใช้แรงทั้งหมดเพื่อพยุงตัวเองไม่ให้ล้มลง เขาเริ่มเกิดความคิดที่สิ้นหวังขึ้น ตรงกันข้ามกับฟินเนีย มันได้ระเบิดออร่าพลังเวทออกมาอีกครั้ง ก่อนที่จะค่อยๆรวมล้างออร่าทั้งหมดกลับเข้าไปในกล้ามเนื้อทุกส่วนบนล่าง มันได้ใช้พลังเวทเสริมสร้างและเร่งความแข็งแกร่งของกายเนื้อจนถึงขีดสุด และแล้วมันก็ได้ดีดตัวพุ่งกระแทกเฉินจือเลี่ยวจนตัวลอย และมันก็โจมตีเขากลางอากาศอย่างต่อเนื่องโดยไม่เปิดโอกาสให้เฉินจือเลี่ยวได้ตั้งหลักอีกต่อไป ขณะที่สติของเฉินจือเลี่ยวกำลังจะดับไปอยู่นั้น ร่างกายของเขาก็ได้มีไอพลังเวทปะทุออกมา ยิ่งไปกว่านั้น พลังธาตุของเฉินจือเลี่ยวได้ปลุกให้ดาบโอซิลหลุดออกจากผนึกกลับคืนสู่ร่างเดิม ตัดภาพไปก่อนหน้านั้น ตอนที่เฉินจือเลี่ยวถูกฟินเนียอัดจนสติใกล้จะดับลง เฉินจือเลี่ยวรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังลอยเคว้งคว้างอยู่ที่ไหนสักแห่ง และในตอนนั้นเองก็ได้ปรากฏชายวัยกลางคนผมขาวลอยตัวมาทางเฉินจือเลี่ยว ชายคนนั้นบอกว่าตัวเขาก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร และอยู่มานานกี่พันหรือกี่หมื่นปีแล้ว แต่ทันทีที่เฉินจือเลี่ยวปรากฏตัวขึ้นมา เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเฉินจือเลี่ยวจะเป็นคนที่พาเขาออกไปจากที่ที่เวิงว้างและเงียบเหงาแห่งนี้ได้ เฉินจือเลี่ยวที่ได้ฟังก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าชายผมขาวคนนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไร เขาถามชายผมขาวว่า รู้วิธีออกไปจากที่แห่งนี้หรือไม่ ชายผมขาวได้ยื่นมือออกมาพร้อมกับคุกเข่าลง เขาบอกว่าวิธีที่จะออกจากที่นี่ได้มีเพียงวิธีเดียว ก็คือยอมรับและเป็นเจ้านายของเขา หากว่าทำแบบนั้น เราทั้งคู่ก็สามารถที่จะออกไปจากที่นี่ด้วยกันได้ และทันทีที่เฉินจือเลียวยื่นมือออกไปตอบรับคำขอของชายผมขาว ออร่าพลังเวทมหาศาลก็ได้พวยพุ่งออกมา ก่อนที่ร่างกายของทั้งสองคนจะจางหายไป แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน เฉินจือเลี่ยวที่มีสติและพลังเต็มเปี่ยมจนเอ่อล้นกำลังถือดาบโอซิลพาดบ่าอยู่ พลังธาตุของท่านได้ถูกปลุกขึ้น ท่านได้รับพลังในการควบคุมธาตุแห่งความโกลาหล ท่านได้รับทักษะประจำธาตุ ทักษะการทำลายล้าง คุณสมบัติ เสียสละเลือดของคุณ 90% เพื่อเรียกใช้ทักษะและสูญเสียเลือด 100 ต่อนาที ในขณะที่ทักษะยังแสดงผล ผู้ใช้งานสามารถควบคุมธาตุแห่งความโกลาหลได้ และทุกการโจมตี ผู้ใช้จะเพิกเฉยต่อพลังป้องกัน ทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเต็มตามค่าพลังของผู้ใช้ ระยะแสดงผล 5 นาที คูลดาวน์ 30 นาที ท่านได้สวมใส่ดาบโอซิล ความแข็งแกร่งบวก 250 เลือดบวก 150 พลังป้องกันบวก 100 สติปัญญาบวก 80 ทันใดนั้นเฉินจือเลี่ยวที่พลังเต็มเปี่ยมจนล้นทะลักก็ได้ลากดาบโอซิลพุ่งเข้าฟันใส่ฟินเนียด้วยความรวดเร็ว และเมื่อเฉินจือเลี่ยวใช้ทักษะการทำลายล้างบวกกับพลังโจมตีของดาบโอซิลที่ถูกปลดผนึก ก็ทำให้ฟินเนียถูกฟันทะลุการป้องกันและถูกสังหารในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ยินดีด้วย ท่านได้สังหารฟินเนีย ราชาแห่งถ้ำสัตว์อสูร ท่านได้รับหีบสมบัติสีดำหนึ่งใบ ในทันทีที่ฟินเนียถูกสังหาร คลื่นพลังเวทของราชาสัตว์อสูรที่ตายก็ได้กระจายออกกวาดมาทางหมู่บ้านกลางทะเลทรายลาโทนายา เมื่อปู่อูเบสัมผัสถึงคลื่นพลังงานดังกล่าว ก็ทำให้ทราบทันทีว่าเฉินจือเลี่ยวทำภารกิจสำเร็จแล้ว และหลังจากที่การต่อสู้อันดุเดือดจบลง เฉินจือเลี่ยวก็ได้หมดสติล้มทั้งยืนแทบจะในทันที เมื่อเฉินจือเลี่ยวฟื้นขึ้นมาในบ้านไม้ของปู่อูเบ เขาก็รู้สึกประหลาดใจที่ได้พบกับโบบัน โบบันที่กลัวเฉินจือเลี่ยวเข้าใจผิดก็ได้รีบบอกว่า ตัวเขาได้ทำสัญญาบางอย่างกับปู่ไว้ จึงได้เข้ามาช่วยดูแล ก่อนที่จะรีบขอตัวจากไป เฉินจือเลี่ยวได้ตรวจสอบรางวัลจากการเอาชนะบอส dungeon นั่นก็คือหีบสมบัติปริศนา และกุญแจที่ใช้ในการไขหีบก็คือลูกกุญแจที่เขาเคยได้รับเป็นรางวัลจากการเอาชนะการดวลกับโบบันนั่นเอง และทันทีที่เขาไขหีบก็ได้ปรากฏเด็กน้อยคนหนึ่งออกมาจากหีบสมบัติ สิ่งมีชีวิตปริศนาได้ทำพันธสัญญากับคุณแล้ว และแล้วเฉินจือเลี่ยวหนุ่มโสดในวัยมัธยมปลายก็ได้กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กอ่อนแสนซน เฉินจือเลี่ยวที่ไม่รู้วิธีเลี้ยงเด็กก็ได้ทำการดุเด็กน้อยและขู่ว่าจะหาทางให้ปู่อูเบรหรือแซลลี่เป็นคนช่วยเลี้ยงเด็กแทน เด็กน้อยที่ถูกเฉินจือเลี่ยวดุก็ได้เริ่มแหกปากร้องไห้ทันที และแล้วเรื่องแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อออร่าพลังเวทเริ่มเอ่อล้นออกมาจากตัวเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ คำเตือน ท่านได้ละทิ้งสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ทำพันธสัญญา บทลงโทษ เอาตัวรอดในมิตินรกเยือกแข็งเป็นเวลา 30 นาที ทันใดนั้นเฉินจือเลี่ยวกับเด็กน้อยก็ได้ถูกว้าไปที่ดินแดนสีขาวโพลนที่มีแต่หิมะและน้ำแข็ง นักล่าเยือกแข็งเลเวล 40 ได้ปรากฏตัวขึ้น บทลงโทษได้เริ่มขึ้น กรุณาทำการกำจัดสัตว์อสูรทั้งหมดภายใน 30 นาที หากเกินเวลาสัตว์อสูรจะถูกเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า การฆ่าสัตว์อสูรในมิตินี้จะไม่ได้รับค่าประสบการณ์ คำเตือน หากสิ่งมีชีวิตปริศนาตายท่านจะถูกทำลายโดยระบบ เมื่อคำเตือนจบลง เฉินจือเลี่ยวก็ไม่คิดมากความ เขาเรียกดาบโอซิลและใช้ธาตุแห่งความโกลาหลทันที ตัดไปที่โบบัน ปู่อูเบรและแซลลี่ ที่กำลังกลับไปเยี่ยมเฉินจือเลี่ยวที่บ้าน ปู่ได้บอกว่าการรวบรวมปาร์ตี้เพื่อบุกวิหารแห่งคีบลีเต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะว่าฮิกหนึ่งในสี่ผู้ดูแลเมืองได้ปล่อยข่าวลือว่าการกระทำดังกล่าวจะทำให้เทพเจ้าโกรธและหมู่บ้านจะถูกทำลาย ขณะที่ทั้งหมดมาถึงหน้าบ้านไม้ อีกด้านหนึ่ง เฉินจือเลี่ยวก็ได้พิชิตบทลงโทษและกำลังถูกวาร์ปกลับบ้านไม้เช่นกัน และแล้วทุกคนก็ได้พบกับเด็กน้อยแสนน่ารักที่ไม่ทราบที่มาที่ไปอยู่กับเฉินจือเลี่ยว เฉินจือเลี่ยวที่ไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปของเด็กคนนี้ได้ก็ปล่อยเบอร์ไม่อธิบายอะไร และเมื่อเฉินจือเลี่ยวได้มีโอกาสคุยกับปู่อูเบลตามลำพัง เขาก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่พลังธาตุถูกปลุกขึ้น ว่าเขาถูกพาไปที่มิติปริศนาจนได้พบกับชายผมขาว จนกระทั่งเขาได้รับพลังธาตุแห่งความโกลาหล ปู่อูเบก็ได้รีบบอกว่า ปกติคนที่ปลุกพลังธาตุได้จะไม่มีการถูกพาไปมิติไหนทั้งนั้น และธาตุแห่งความโกลาหล ตัวเขาเองไม่เคยเจอด้วยตัวเองมาก่อน แต่เขาเคยอ่านเจอในหนังสือโบราณอายุหลายพันปีที่กล่าวถึงธาตุนี้ หนังสือเล่มนั้นได้กล่าวถึงตำนานเมื่อหลายหมื่นปีก่อน ตอนนั้นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายมอร์เฟียสได้ลงมายังโลกมนุษย์ ความโกลาหล การฆ่าฟัน ความชั่วร้าย และความทุกข์ทรมานหลั่งไหลไปทั่วโลก เพื่อความอยู่รอด ทุกคนไม่มีทางเลือกนอกจากเริ่มทำสงครามกับเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย แต่ด้วยความแข็งแกร่งของมอร์เฟียสทำให้ฝั่งมนุษย์ไร้ซึ่งหนทางในการต่อกรกับกองทัพของเทพได้ ขณะที่ฝั่งมนุษย์จมดิ่งสู่ความสิ้นหวัง ผู้ปลดปล่อยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ฝั่งของมนุษย์ คนผู้นั้นมีชื่อว่าเฮเซียสเขาครอบครองพลังแห่งความโกลาหลที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยรู้จักมาก่อน และก็เหมือนว่าเทพปีศาจก็ไม่อาจต่อกรกับพลังโกลาหลนี้ได้เช่นกัน เฮเซียสได้จัดตั้งกองทัพฝั่งมนุษย์เพื่อสู้กลับ และหลังจากสงครามอันดุเดือดได้ผ่านไปอีก10 ปี เขาก็ได้เอาชนะมอร์เฟียสและปิดผนึกวิญญาณเทพที่ชั่วร้ายตนนี้ในนรกทาทารัสตลอดกาล แต่ค่าตอบแทนที่ต้องเสียไปก็คือ วิญญาณของเฮเซียสได้ถูกกักขังในนั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งปู่อูเบก็ได้คาดเดาว่าชายผมขาวที่เฉินจือเลี่ยวเจออาจจะเป็นเฮเซียสก็เป็นได้ แต่ปู่ก็ได้รีบกำชับว่า เรื่องทั้งหมดนี้รวมถึงพลังธาตุแห่งความโกลาหล ห้ามบอกให้คนอื่นรู้เป็นอันขาด ตอนนั้นเองที่แซลลี่ได้ตามทุกคนไปทานอาหาร ที่โต๊ะอาหารเฉินจือเลี่ยวได้พบเข้ากับราชิตเลอร์กำลังอยู่ในครัว ปู่อูเบบอกว่าเขาเจอกับราชิตเลอร์ตอนกำลังออกจากถ้ำและเขาเห็นว่าสัตว์อสูรตัวนี้น่าจะสามารถบอกเกี่ยวกับภูมิประเทศของทะเลทรายลาโทนายาได้ จึงได้พามันกลับมาด้วย และขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวกันอยู่ อีกด้านหนึ่ง บนภูเขานอกบ้านไม้ ฮิกหนึ่งในสี่ผู้คุมเมืองกับคนแปลกหน้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆ เมื่อเขายืนยันข้อมูลเรื่องเฉินจือเลียวว่าอาศัยอยู่กับอูเบได้แล้ว ก็ได้สั่งให้กองกำลังถอนตัวกลับเพื่อรายงานให้ท่านหลอดทราบ ตัดไปที่โลกใต้พิภพ ชายผมยาวที่กำลังยืนชมดอกไม้ผู้นี้ก็คือเทพฮาเดส เขาได้กล่าวกับลูกน้องของเขาที่ชื่ออาโกลิสว่า ตัวเขาสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณของฟินเนียได้หายไปในลาโทนายา เป็นไปได้ว่าฟินเนียจะถูกฆ่าตายแล้ว ฟินเนียได้ถูกสั่งให้ประจำการอยู่ที่นั่นเพื่อทำการปกป้องผนึก ไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้น จึงขอให้อาโกลิสขึ้นไปทำการตรวจสอบ อาโกลิสได้ตอบรับคำสั่งของฮาเดสและรีบจากไปทันที ตัดไปทางฝั่งลาโทนายา เฉินจือเลี่ยว แซลลี่ และโบบันกำลังเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปเยี่ยมพวกของบลอสและฟีโลจา แซลลี่บอกว่าทั้งหมดได้รักษาตัวอยู่ที่ศูนย์พักฟื้นและรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บที่กลางเมือง แซลลี่และโบบันได้เดินนำเปิดประตูเข้าไปในอาคารอย่างชำนาญ แต่ในขณะที่เฉินจือเลี่ยวก้าวเท้าตามเข้าไปนั้น วงเวทเคลื่อนย้ายก็ได้ปรากฏขึ้นที่ใต้เท้าของเขา นำเฉินจือเลี่ยวไปโผล่ที่ปราสาทของผู้นำทั้งสี่แห่งลาโทนายา ฮิกที่เป็นคนวางวงเวทเคลื่อนย้ายไว้ได้ปรากฏตัวขึ้นและบอกว่า พวกเขารู้เรื่องที่เฉินจือเลี่ยวกำจัดฟินเนียที่ดันเจียนลงได้ จึงอยากจะเชิญเขาให้เข้าร่วมกลุ่มด้วย เฉินจือเลี่ยวที่ไม่ชอบใจวิธีไร้มารยาทในการพาตัวเขามา ก็ได้ตอบปฏิเสธและเดินจากไปโดยไม่ได้ให้ความสนใจฮิกแม้แต่น้อย ฮิกที่ถูกเฉินจือเลี่ยวหักหน้าก็ได้พูดว่าหากไม่เข้าร่วม เขาและเพื่อนอีกสองคนด้านนอกก็จะต้องตกตายอยู่ในที่แห่งนี้ เมื่อเฉินจือเลี่ยวได้ยินคำขู่แบบนั้น จิตสังหารบนร่างของเขาก็ได้เริ่มปะทุขึ้นอย่างช้าๆ และแล้วการต่อสู้ระหว่างฮิกหนึ่งในสี่ผู้ปกครองเมืองกับเฉินจือเลี่ยวก็ได้เริ่มขึ้น